ำก่อน เนี่ย ไปนะ
โอ้ยมันมาสิไงสั่นนี่บ่
ก้อนน่ะเป็นตะมีแท้ไอ้ตัว
ว่าแม่นอังกอร์ โอ้มีสิทธิ์พิการเด้นี่กันตกลง
ดูนะครับ อีกจุ่มหนึ่งไปแล้ว
ไม่แน่แล้ว
ห้อยขี่เอ้ยขี่ยังนี่ ไอ้ตัวมาเบิ่งด้วยนี่
ในพันตัวเบิ่งดู
โอ้ยหาไปซ่องเถอะครับนั่น
นี่เจ้ามาเบิ่งขี่นี่มันขี่หยังฮะ
ขี่แมว เนี่ยมันบอกงั้นหอยเยอะสิบ่ะ
เออนี่ละนี่ละ
นี่
นี่ละหอยเรือเขาเอิ้น
แล้วมันขี่หยังวะ
ไม่รู้
มีแนวอยู่ด้วยนี่
ต้องไก่ไหนวะ
เบิ่งเด้อ
ไอ้ตัวมาใกล้ๆนี่
เบิ่งนี่ไงขี่ทางเขานี่
แล้วเขายังกระจูดสิเนาะจูดแล้วก็ใบไม้ทุบทุบเขา
มันอยู่ในหูนี่เลย
ถึงห้อง ถึงเผาเดี๋ยว
หาอีกหาอีกหาอีก
ว่า จักกะย่างไปย่างมา หอยเรือได้10หน่วยโอ้ย
โอ้ย
จะขี้หาปูหินเนี่ย
เรียน ไปเกี่ยวไอ้ตัวไปแล้วเนาะ
ไปหอยเดียวนะ อยู่ในบนเวรฮะ
มันอยู่น้ำเหลืองหินนี่นะ
นี่น้ำหัวจะแห้งเลยน่ะ
มันบ่ได้อยู่ในน้ำเนี่ยหอยอันนี้นะ
ชุ่มฉ่ำอยู่นะ มันชุ่มชื้นอยู่นะ เนี่ยมองคนไทยเนาะเขาเนาะไม่ ของไฟพวกเราตรงนั้นน่ะ